สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Riktor นะครับเป็นสกินแบบ Valor Pass นั่นเองนะครับมาในรูปแบบของ Valor Pass ซีซั่นหน้าที่จะเข้ากันเองนะครับผมก็ รูปแบบการเปิดตัวนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบแนวแบบนักรบเกราะสีทองนะครับผมนี่แล้วก็มีพวกเรียกว่าดอกกุระดอกซากุระสีทองนะครับโอ้โหนี่แล้วเวลาเรากดยืนยันไปนะกดเข้าเกมมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยเอาดาบแบบมาชี้คอมึงเจ้าจังไดนี่ก็เป็นโมเดลทุกคนโมเดลในเกมนะครับผมแล้วก็เนี่ยทุกคนเวลาเราเข้าพงเข้าพุ่มเอฟเฟกต์ต่างๆจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับดาบแดงดาบส้มดาบเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ประมาณนี้เอฟเฟกต์ธรรมดานะนี่ช่งเฉียงทุ่งชิงเช่ นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นเสียงของเอ่อเวียดนามมันอาจจะเป็นแบบเซิร์ฟเวียดนามอะไรอย่างนี้เนาะก็เอฟเฟกต์ธรรมดานี่สไลด์อะไรพวกนี้นะครับผมนี่สไลด์ดาบน้ำนะดาบน้ำนะ ดาบน้ำแบบนี้เลยนะครับนี่ธรรมดานี่เป็นดาบ ดาบดาบหญ้าดาบหญ้านี่ ขออภัยทุกคนนะครับผมดาบหญ้าโอ้โหนี่เป็นดาบไม้ นี่ตามนี้เลยทุกคนเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะโอเคมากๆเลยนะครับผมนี่ skill สองอุ้ย สวย <laughs> skill สองสวยเฉยโอ้โหโอ้โห โอ้โห skill สองนี่ยันตีอุ้ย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 เดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้นี่มันเบ่งพลังหรือเปล่าเบ่งพลังหรือเปล่าอุ้ยไม่ได้อุ้ย นกปีกนกกระพือทุกคน เฮ้ยทำไมเล่นไปนะครับ Valor Pass หน้าใครยังไม่จัดนะครับต้องจัดแล้วแต่ผมเนี่ยคือจัด Valor Pass ทุกซีซั่นอยู่แล้วนะไม่ได้ซีเรียสนะครับผมนี่โอ้ยสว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 ยเนี่ยนี่เป็น อ่าโมเดลไม่ใช่โมเดลนะครับเป็นแบบว่าตอนแบบสู้กับคนที่มี skin นี้ของ Riktor เนี่ยนะเป็น skin Valor Pass นั่นเองนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้ทุกคนเอฟเฟกต์ skill skill นั้นถามว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ใช่ไหมส่วนตัวเต็มสิบผมให้อยู่ที่ประมาณ แปดเต็มสิบเลยนะนะครับชอบ ultimate skill มากๆนะ ultimate skill นี่คือแบบเบ่งพลังนะครับผมคล้ายๆกับแอบคล้ายๆอวตารนิดหนึ่งนะทำรู้สึกว่าชอบมากๆเลยสำหรับ skin นี้นะครับผมทุกคนเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็สามารถมาบอกกันได้ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสนใจเติมเกมทักเพจที่ช็อปได้เลยนะสำหรับ Valor Pass ก็ถ้าใครได้ Valor Pass ก็ติดตาม ติดตามเพจผมไว้นะครับผม Tenkotiisshop แล้วก็ add เพื่อนผมมาในเกมแล้วกันนะจะมีโปรโมชั่นแบบว่ากิจกรรมลดราคา Valor Pass ราคาถูกมากๆนะเหลือประมาณสองร้อยบาทปกติต้องเติมสองร้อยห้าสิบใช่ไหมแต่กับเพจ Tenkotiisshop เนี่ยก็คือถ้าใครเป็นผู้โชคดีจะได้ทั้งหมดสองร้อยบาทเอาไปเลย Valor Pass ซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะครับผมสนใจก็ทักเพจ Tenkotiisshop ได้เลยแล้วก็ add เพื่อนชื่อผมในเกมทักผมมาก่อนแล้วกันนะผมจะให้ชื่อในเกมแล้วกันนะครับผมวันนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันผมบ๊ายบาย